วันนี้เราจะตำกล้วยตานีนะคะ กล้วยตานีแซ่บๆเลยค่ะตำกล้วยตานีใส่มะม่วงนะคะ เพราะว่าปกติจะใส่มะยมค่ะ วันนี้หามะยมไม่ได้ก็เลยใส่มะม่วงแทนนะคะ ก่อนอื่นเราก็สับกล้วยไว้รอเลยค่ะ พริกแห้งกับกระเทียมโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตามด้วยกล้วยที่เราหั่นไว้ค่ะ โขลกพอหยาบนะคะ ประมาณตามภาพเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนะคะ หรือถ้ามีปูดองเนี่ยใส่ปูดองเข้าไปด้วยจะอร่อยมากเลยค่ะ น้ำปลาร้าก็จะประมาณสามทัพพีนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว เสร็จแล้วเราก็จะโขลกให้ทุกอย่างโคเลโคเลให้เข้ากันเลยนะคะ ตามภาพเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอาจจะทำรสเข้มข้นนิดนึงนะคะ แล้วค่อยถึงจะใส่มะม่วงค่ะ ไม่อยากโขลกมะม่วงให้ละเอียดไปด้วย ก็เลยจะใส่มะม่วงตามหลังค่ะ แล้วก็คนโคเลโคเลนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องเอ่อขั้นตอนนี้ไม่ต้องเอ่อลงน้ำหนักมากนะคะ เดี๋ยวมะม่วงเราจะไม่กรอบค่ะ คือส่วนตัวก็ชอบกินมะม่วงที่กรอบนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เสร็จนี้ตามภาพเลยนะคะ นี่ค่ะตำมะม่วงของเราแซ่บมากเลยนะคะ